หมัดต่อยโคตรแรงหมัดเนี้ยเหรอ โอ้โหมันถอยหลังไม่ได้ครับแดดถอยหลังไม่ได้เว้ย อืม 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 เอ้ยเบิร์ดกะโหลกฮะถ้าเบิร์ดกะโหลกเนี่ยหัวตั้งหัวตั้งตั้งเนี่ย เบิร์ดกะโหลกไปทิ้ง โอ้โห โอ้โห อือหือ เบิร์ดกะโหลกเบิร์ดกะโหลก เบิร์ดกะโหลก ตบบ้องหู <laughs> อืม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  อีกทีปังโหหลบได้ด้วย หืม ไอหมัดนี้ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเว้ย จังหวะถอยหลังไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มีแดดถอยหลัง ปัง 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 ปังเบิร์ดกะโหลกตบบ้องหูฮะ อืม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  แล้วตาต่อไปผมแล้วอ่า โอ้โห โอ้โห หมัดแรงนะหมัดเนี้ย แต่ก็ยังไม่ใช่ทางของพี่อยู่ดี อะไร มีแต่ดัดไปข้างหน้าอย่างเดียว เบิร์ดกะโหลกไปครับเบิร์ดกะโหลกไปครับ โอ้โห อืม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  อืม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  อืม อืมอืมอืม บ้องหู พี่รออยู่น้องบัง อืมอืม อืม อืม โอ้โห บ้องหู บ้องหู อีฮีฮี ฮี บ้องหูครับบ้องหู ท่านี้พี่จะเปลี่ยนเป็นเรียกว่าท่าตบเหม่งนะ ตบเหม่งนะ อ่าเดี๋ยวพี่ให้พี่ตบเหม่งโยกทำไมโยกทำไม นี่อีอีอี ตบแมง ตึงโอ้โหย อีฮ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 ี ตบแมงนะฮะตบแมง อืม อีซึซึบ ซึบ ซึบ ซึบโอ้โหโดนว่ะ นิพพาน <laughs> โดนพี่อะโดน อืมยังรอดว่ะยังรอดว่ะ ถอยก่อนแม่งไม่มีมันไม่มีท่าถอยหลังเว้ย มัน มันต้องกดดันถอยมาเองแบบอืมไม่ควรตุยเลยเนี่ยจริงๆแล้ว พลังชีวิตมันรอฟื้นได้อะ อะไรวะเนี่ยจิงโจ้อะ บ้องหูตบเมงตบเมง ตบเมงอีกทิ้งน้องแม็กตบเมงฮะตบเมง อ้าวตบเมงอีกทีนึงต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 ึง ตึง ตบหัวเมงตบหัวเมง ตบหัวเมงโห โหอะไรนะ โหระพานะฮะตัวเนี้ยใช่ป่ะ โหระพา ตบเมงหัวละโหระพาเออ โหระพาโดนตบเมงมา เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนแล้วพี่อะ นี่เนี่ยตบตบหัวเมงโหระพาตบหัวเมงโหระพา โหหัวเมงโหระพาตบเข้าไปอีกที โหระพา ประสาทเสื่อมหมดแล้ว <laughs> โหระพาตบหัวเมงโหระพา พี่เล่น Slap Battle หน่อยเฮ้ยพี่เข้าไปเล่นมาแล้วมันแหลกมันแหลกมั่วหมดเลย ไม่ไม่ไม่ work ฮะ คือเราไม่แหลกหรอกแต่เขาอะแหลกมันมั่ว ต้องแบงค์บอกโหดูทำ <laughs> พี่ตบหัวแมงโหระพาไง
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how to slow down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see through the night.